สวัสดีครับ มาชมกันเลยนะครับกับตัวนี้นะครับเจ้า X Series สีเทา โอเพก หรือว่าเทาแลมโบนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ สองพันยี่สิบสาม นะครับ พร้อมลูกค้าแต่งหล่อๆนะครับล้อแม็กนะครับ เป็นใบพัดดำเงินนะครับ สองหกห้า หกสิบแปด ยางดิสโตนนะครับ ตัวหนังสือขาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูภายในกันนิดนึงนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เบาะหนังคูแม็กนะครับ เป็นเบาะระบายความร้อน แผงข้างประตูเป็นโทนหนังหมดเลยนะครับ รอบๆคันก็จะหล่อๆประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้จัดส่งลูกค้าทางอำเภอไชยวานจังหวัดอุดรธานีนะครับ ลูกค้าสั่งจองจากต่างประเทศเลยนะครับ ออกง่ายอนุมัติเร็วนะครับ ไม่มีคนค้ำประกันนะครับ รอบๆคันก็จะหล่อประมาณนี้เลยสำหรับลูกค้าที่ทำงานนะครับ ต่างประเทศนะครับ สนใจอยากได้รถใหม่อีซูซุป้ายแดงทักหาเซลส์คมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ